เห็นเหรียญนี้ไหมครับ เวลาที่เราออมเงินนะ เรามักจะหยอดเหรียญเข้าไปทีละเหรียญ2เหรียญ3เหรียญนะครับ ก็เหมือนกับการที่เราหยอดความคิดนี่แหละครับ ถ้าวันนี้เราคิดลบเยอะๆหน่อยนะครับ ก็เท่ากับว่าเรากำลังหยอดหลายเหรียญเห็นไหมครับ เรากำลังหยอดหลายเหรียญนะครับ ก็จะแบบโอ้โหวันนี้ฉันไม่ดีพอ วันนี้ฉันไม่คู่ควร วันนี้ทำไมฉันมันจนจังเลยนะครับ คุณก็กำลังนะครับออมความคิดลบเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเปลี่ยนใหม่ คุณก็ออมเยอะเหมือนกัน แต่เป็นขอบคุณนะที่ฉันทำบางอย่างได้ยอดเยี่ยมมากเลย ขอบคุณนะที่ฉันเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากเลยวันนี้ โอ้วันนี้ฉันฝึกทำวิดีโอเก่งแล้วเก่งจังเลย โอ้วันนี้ฉันฝึกไลฟ์สดได้ด้วยเก่งมากเลยนะครับโอ้วันนี้ฉันขายสินค้าได้ตั้งหนึ่งอย่างขอบคุณมากเลยนะครับโอ้วันนี้ฉันมีความสุขมากๆเลย ฉันมีข้าวกินฉันมีบ้านอยู่ นะครับ คุณก็กำลังสะสมและแน่นอนครับ เวลาที่คุณสะสมแบบนี้นะครับเห็นไหมคุณกำลังเติมมันไปทุกวันการออมเงินนะอันนี้เปรียบเปรยกับการออมเงินนะครับ คุณให้มั่นใจเลยว่าวันนี้คุณน่ะหยอดความคิดอะไรนะครับหยอดความคิดอะไรลงไปให้กับตัวเอง ความคิดลบหรือความคิดบวก ไม่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณหยอดไม่ว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบ คุณก็กำลังได้สะสมนะครับ คุณกำลังสะสมเนี่ยความคิดนั้นแล้ว และแน่นอนครับ ความคิดก่อให้เกิดความรู้สึก ความรู้สึกก่อให้เกิดการกระทำการกระทำเนี่ยก็ส่งผลลัพธ์ในโลกความเป็นจริงให้กับคุณยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยคุณบอกว่าเฮ้ยฉันมีแบบแต่เรื่องไม่ดีมีแต่เรื่องซวยซ้ำซวยซ้อนนี่ไม่ใช่เวรกรรมครับ นี่ก็คือสิ่งที่คุณหยอดมาเรื่อยๆเช่นเดียวกัน แน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณหยอดนะครับในเรื่องของฉันสำเร็จฉันทำได้ฉันสำเร็จฉันทำได้ฉันเป็นคนเก่งฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม คุณก็กำลังหยอดความคิดบวกนะครับเพราะฉะนั้นเลือกให้ดีว่าคุณจะเลือกคิดบวกหรือคิดลบใครเลือกคิดบวกพิมพ์คิดบวกมาครับใครเลือกคิดลบ เลือกคิดลบมาเลยครับพิมพ์คิดลบมาเลยและแน่นอนครับอยากให้คุณโฟกัสทันทีว่าสิ่งที่เราเติมเข้าไปในกระปุกออมสินหรือสิ่งที่เราเติมอาหารสมองให้กับตัวเองไม่ว่าจะการเสพช่องทางโซเชียลมีเดียการพูดการคิดการรู้สึกของคุณคุณกำลังหยอดความคิดอะไรให้กับตัวเองเลือกมาเลยครับแล้วพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาเลยว่าจากนี้เป็นต้นไปฉันจะตั้งใจ เก็บความคิดอะไรให้กับตัวเองนะครับคุณจะตั้งใจเก็บความคิดอะไรให้กับตัวเองนะเนี่ยครับโอ้โห วันนี้ป้าก็เอานะครับตัวนี้มาเปรียบเปรยให้กับพี่ๆฟังเพื่อจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับใครที่คิดบวกหรือคิดลบใครเลือกทางไหนนะครับก็ลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์กันมาดูสวัสดีครับ